ด เงินเดือน 10 ล้าน อีกเดือน ข้อยขอลาออกเลย โห พี่ๆ มี FC ท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นมาเม้นในช่องน้องนุ่นน่ะนะว่า เงินเดือน 10 ล้าน ถ้าเป็นพี่เขาอะ อีกเดือนอะ พี่เขาจะลาออก เป็นเงินกีบก็คือ 10 ล้านเนาะจ้ะ ก็คือแบบว่าน้องนุ่นอะอยากจะมาตอบคอมเมนต์นี้มากๆ คือมาตอบให้เข้าใจว่าการอยู่ประเทศไทยอะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อจ้ะพี่ๆ เดี๋ยวจะมาตอบให้ฟังในคลิปนี้เด้อ ก่อนอื่นก็สบายดีเด้อ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวจ้า มื้อนี้เนาะ น้องนุ่นก็สิมาตอบคอมเมนต์อ้ายเพิ่นเนาะว่า เพิ่นบอกว่าเงินเดือน 10 ล้านนั่นน่ะ ถ้าได้เงินเดือน 10 ล้านก็อีกเดือนน่ะ อ้ายเพิ่นก็สิขอลาออกเลย เฮ้ย เอาจริงๆ นะ พี่รู้ไหมว่า อ้ายฮู้บ่ว่าคนที่แบบว่ามาอยู่ประเทศไทยเป็น 10 ปี หรือไม่ก็ 5 ปี 6 ปี อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเนาะ คนส่วนมากนะ ก็คิดว่าคงจะมีเงินเก็บเยอะแน่ๆ เพราะว่าเงินเดือนแต่ละเดือนมันบ่ได้แม่นง่ายเด้ มันบ่แม่นว่า 10 ล้านตลอดไปเด้ บางคนก็ 11 ล้าน 12 ล้าน 13 ล้าน ประมาณนี้นะ 14 15 ล้าน ประมาณนี้เนาะ บางคนก็อาจจะเยอะกว่านี้ อันนี้คือเรทขั้นต่ำก็คือ 10 ล้าน ถ้าอยู่ที่ประเทศไทยนะ ก็อยากจะบอกว่าการอยู่ประเทศไทยมันบ่ได้ง่ายอย่างที่คิด อันนี้น้องนุ่นขอแบบว่าเตือนคนลาว ให้คนลาวส่วนมากเนาะ ที่ยังไม่รู้ ที่ยังไม่เคยมาประเทศไทย ก็อยากบอกให้รู้ว่า มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าก่อนที่จะมาอยู่ประเทศไทยได้ ก่อนที่จะอยู่ประเทศไทยได้ มันไม่ได้ง่ายเลยนะ ก็คือหนึ่ง เราต้องมีพาสปอร์ตเนาะ พาสปอร์ตก็คือ เราก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ เดี๋ยวจะไล่ค่าใช้จ่ายของเดือนของปีให้เบิ่งว่าเฮาต้องจ่ายอิหยังแน่ ถ้าคนที่ทำงานบ้านน่ะ ถ้าคนที่ทำงานบ้านน่ะ ก็อาจจะมีเงินเก็บบ้าง เงินเก็บที่แบบว่า เงินพอมีเก็บบ้าง แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ทำงานบ้าน กินอยู่เองอิหยังจั่งซี้น่ะ ก็ว่าไง มีเงินเก็บบ่ เก็บได้เดือนละ 7,000 ก็ถือว่าหลายเลยเด้พี่ๆ เก็บได้เดือนละ 7,000 เดือนละ 5,000 ก็ถือว่าสุดยอดแฮงแล้วนะ แฮงแล้วเด้ อีหลี ถ้าไผบ่เชื่อนี่ ถ้าคนลาวดูคลิปนี้อยู่ก็มาเม้นให้หน่อยว่าแต่ละเดือนอะเหลือเก็บเท่าไหร่ จริง อันนี้มีอ้ายเพิ่นแบบว่า เพิ่นเข้าใจผิดเนาะ คิดว่า 10 ล้านเฮาสิได้เก็บ 10 ล้านเบิดเลย มันบ่แม่นความจริงเด้อ หนึ่งเนาะ เราออก สมมุติเนาะ เราทำงานบ้าน เราก็จะเสียค่าซื้อกิน ซื้อกินที่เราอยากกิน แล้วก็เสียค่าพาสปอร์ตที่เราไปต่อ หรือไม่ก็เราทำ MOU เนาะ 90 วันไปต่อทีนึง ก็จะเสียแบบนั้น แต่ถ้าคนที่ออกมาทำงาน อยู่เองกินเองก็เยอะ เสียเยอะมาก เดือนหนึ่งอะ เดือนหนึ่งนี้หมดเป็น 6,000 บางคนก็เป็นหมื่น บางคนก็เป็น 10 ล้านเนาะ ถ้าเป็นเงินกีบ หมดอีหลีเด้ ถ้าไผบ่เชื่อ คือประเทศไทยอะ เงินเยอะ เงินเดือนเยอะก็จริง แต่ว่าค่าครองชีพมันแพง เงินเดือนเยอะก็จริง แต่ค่าครองชีพมันแพง เพราะว่าค่าห้องที่น้องนุ่นอยู่เนี่ย อันนี้คือเรทขั้นต่ำเด้พี่ๆ อันนี้คือเรทขั้นต่ำเด้อ น้องนุ่นอยู่กะ 2,400 เลยเนาะ รวมทั้งค่าน้ำ ค่าไฟแต่ละเดือนนะ ก็เกือบ 4,000 รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟก็เกือบ 4,000 พู้นแหละ แล้วยังไม่รวมค่าซื้อกิน เฮาต้องอยู่กินเองเด้ ค่าซื้อกินแต่ละเดือน ค่าซื้อกินแต่ละเดือน ไล่เบิ่ง เดือนละ วันละ 100 อะ ไล่เบิ่ง บางทีก็เกินเด้ บางทีก็บ่ได้แม่นเด้วันละ 100 บางเทื่อเฮาก็อยากกินนั้นอยากกินนี้ แล้วก็ค่ารถอีก มื้อหนึ่งเฮาต้องกินข้าวสามคาบแม่นบ่ ถ้าบ่กินก็เมื่อยอ่อนเพลียอีหลีเด้ ยังบ่รวมค่ารถ ถ้าสมมติว่าถ้าใครแบบมีงานแบบงานอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่ามีที่ทำงานไกลเนาะ บางครั้งน้องนุ่นเองก็นั่งรถไปเด้ เกือบทุกเช้า น้องนุ่นนั่งรถไปเกือบทุกเช้า เพราะว่าที่ทำงานมันอยู่ไกล โอ้ ประมาณถึงไหม กิโลกว่า น่าจะกว่าหรือเปล่า อุ้ย น้องนุ่นเดินทางไปก็ 20 นาทีพุ้นเด้ อีหลีเด้ 20 นาทีน้องนุ่นไปถึงที่ทำงานอะ ถ้านั่งรถก็ประมาณ 15 นาที ถ้าเดินไปแล้วก็ไปต่อรถอีก ยังไงก็ต้องนั่งรถอยู่ดี ไปต่อรถอีก เพื่อจะเข้าไปในซอยเนาะ ความจริงมันการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยมันก็บ่ได้ง่ายขนาดนั้นเด้ เฮาต้องมีเงิน เฮาถึงจะอยู่ได้ และเฮาก็ต้องบริหารเงินตัวเองให้มันได้ดี เงินน้อย รายได้เฮาน้อยเท่าใด เฮาก็ต้องประหยัด แต่อันเนี้ยคือแบบว่า บอกจากใจเลย คือแบบ เก็บได้เดือนละ 5,000 ก็ถือว่าดีมากๆ ไง ถ้าเก็บได้เดือนละ 5,000 ก็ถือว่าดีมากๆ เลยแหละ เพราะว่าเงินเดือนเฮาก็บ่ได้หลายเนาะ แม่น เงินเดือนเฮาก็บ่หลาย บางครั้งเนาะ คนเฮาก็ที่เงินเดือนเยอะก็จริง แต่ว่าเราก็รับผิดชอบมากอะไร บางครั้งมันก็ทำไม่ได้ บางครั้งก็ประมาณนั้น มันก็หาเงินเดือนที่พอตัว พอตัว ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือ 10 ล้านนี่ เฮาก็บ่ได้เก็บเบิด 10 ล้านเด้ เฮาบ่ได้เก็บเบิด 10 ล้านเด้จ้ะ เพราะว่าเฮาต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเยอะ แล้วก็ค่าอะไร ค่าเน็ตเนาะ ค่าเน็ต ค่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ รวมๆแล้วอะ เป็น หมื่น ถ้าใช้แบบไม่ค่อยประหยัดนะ ถ้าใช้แบบไม่ค่อยประหยัด ถ้าประหยัดก็ประมาณ 7,000 5,000 ประมาณนี้ เว้าอีหลีนี่คือเว้าจากใจ แต่เป็นหยังคือแบบว่าบางคนเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย ทำไมเขาไม่มีเงินเก็บเลย บางครั้งก็บางคนก็ยังไม่ได้อะไร ก็เพราะแบบนี้แหละ เพราะมันค่าใช้จ่ายมันเยอะ ก็เข้าใจนะ แต่ว่าส่วนมากเนาะ พ่อแม่เฮาอยู่บ้านอย่างจั่งซี้นะ อาจจะบ่เข้าใจ เฮาบอกเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ เฮาได้เท่านั้นเท่านี้ไป เพิ่นอาจจะคิดว่า เฮามันก็ต้องได้หลายนั่นแหละ เขาก็ต้องเก็บเท่านั้นเก็บเท่านี้ แต่ความจริงแล้วคนที่อยู่ คนที่บริหารเงินจริงๆอะ เขาจะฮู้ดี ว่าเขาบริหารเงินส่ำใด บริหารเงินได้ส่ำใด แล้วก็คนที่อยู่ในความเป็นจริงอะ จะรู้ดีว่า เงินเดือน 10 ล้าน ถ้ามาอยู่ที่ประเทศไทยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มันไม่ได้แบบใช้ได้ตลอดชีวิต ไม่ ถ้าอยู่ที่ประเทศลาวเนาะ อาจจะใช่ เพราะว่า เรา ไม่ได้ค่าจ่ายค่าพาส่ง ไม่ได้จ่ายค่า หอค่าห้องค่าอยู่ที่อยู่เนาะ เฮาก็ใช้ไปวันๆ เงิน 10 ล้านนะก็ใช้ แต่ละมื้อเนาะ แต่มันก็อาจสิเบิด เพราะว่า 10 ล้านมันบ่ได้หลายขนาดนั้น แล้วก็ อะไรเป็นถ้าเงิน 10 ล้านเป็นเงินบาทก็ประมาณ 9,000 ประมาณนี้แหละ 9,000 ช่วงนี้เพราะว่าเรทเงินกีบมันขึ้นเด้ ประมาณนี้ เนาะ อันนี้ก็ตกใจ อุ้ย อ้ายเพิ่นคือคิดแบบนี้ 10 ล้านมันสิอยู่ได้ตลอดชีวิต มันบ่แม่นเด้ แบบเงิน 10 ล้านนี่แบบ อุ้ย อีกหลายๆเดือน แต่เราไม่สามารถเก็บ เงินเดือน 10 ล้านนั่นให้มัน 10 ล้านเป๊ะทุกเดือนทุกเดือนมันไม่สามารถทำไม่ได้ อันนี้คือทำไม่ได้บอกเลยว่าทำไม่ได้นอกจาก หาอาชีพเพิ่ม อันนี้คือจุดที่เรามองเห็นโอกาสละ เห็นโอกาสที่เราจะเก็บเงินได้เยอะขึ้นละ ก็คือมองหาอาชีพเพิ่มเติมเนาะ อันนี้คืออยากเตือนคนลาวที่จะมาอยู่ประเทศไทยเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ง่ายขนาดนั้นก็คือเล่าประสบการณ์ของตัวเองเนาะ ว่าบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยเงินเดือนเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย คงจะมีเงินเก็บเยอะ แต่ความจริงมันไม่ใช่นะ มันค่าใช้จ่ายมันเยอะ เงินเดือนเยอะก็จริง แต่ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ เนาะ ก็อยากจะมาบอกให้เข้าใจประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆทุกคนบ่ฮู้ว่าพี่ๆจะเข้าใจสิ่งที่หนูพูดหรือเปล่า หนูอาจจะพูดวนไปวนมาอย่างก็สามารถตักเตือนได้เด้อ หนูก็พยายามปรับตัวเองอยู่คือว่าแหละ น้องนุ่นน่ะ เป็นตั้งแต่เกิดแล้วนะ เป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็พูดแล้วแบบมันทำให้คนอื่นเข้าใจยากอ่ะ เหมือนเข้าใจแค่ตัวเองอ่ะ อันนี้คือน้องนุ่นยอมรับความจริง แต่ก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ ตลอดไป ก็คือ ก็อยากเป็นคนที่แบบดีขึ้นอ่ะ ไม่ได้อยากเป็นคนที่แบบพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ <laughs> <laughs> พี่ๆ ทุกคน คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ ถ้าขัดข้องพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยนำเด้อจ้า ฝากคอมเมนต์เตือนน้องนุ่นได้ คลิปนี้น้องนุ่นก็สิไปแล้วเด้อ สบายดี อยากฮู้หยังกะฝากถามในคอมเมนต์แหน่เด้อ เดี๋ยวน้องนุ่นสิมาตอบให้เด้อจ้า